ตรงนี้ดีกว่า
ไปเองกูจะเอาเสียกไปผูกไว้กับเสามันอ่ะ
<laughs> โอ้โหเอาเรือไป
ผูกกับเสานี่
เออกับเสานั่นแหละกูจะไปนั่งอยู่นั่น
โอ้ยพูดเดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นลูกพี่
ฮัลโหล ฟิวฟิวยังไปรับมันดิฟิว มันมาบ่ถือเนี่ยโยงเนี่ย
ยังเขามารถ
ยังไปรับมันนะ ยังเขามาได้ป่าบ่กัด
<laughs> โจ้
ยังไปรับมันดิ
ดูทำท่านั่ง
มันมาบ่เป็น แค่นี้นะ
โจ้อันนี้ไปไหม ตะแกรงอ่ะ เอาไหม
อ้าวตะกอเมาส์กูมึงเท่เนี่ยบอกฮาโจเป็น ส่งตีน
ปีนได้หรอ
เฮ้ยแล้วกูเนี่ย
มึงกับเดี๋ยวกูจะให้ขึ้นหัวนี่ไหม
ติดติดไม้ด้านหลังโจ้ติดไม้ไผ่ด้านหลัง ไม้ไผ่มันขวางอยู่
ดึงไม่ออกลูก
<laughs> ดึงไป
เอากูหันหัวเรียกเขาให้แล้ว ขึ้นไหม
อ้าวมึงไปกูดึงไม่ออก
<laughs> โอ้โห
หอยเชอรี่วันนี้มึงจังเลย
เฮ้ยเก็บมาเลยเก็บมาเลย เออเก็บใส่เรือใส่กระป๋องกระป๋องอะไรเนี่ย
ใส่กระป๋องมา
ไม่ได้กินหอยเชอรี่มาหลายปีแล้วเราเนี่ย
เฮ้ยอร่อยนะเว้ย
ใช่เรารู้ว่ามันอร่อยแต่ว่าเราไม่ได้กินมาเกือบสิบปีแล้ว
เดี๋ยวสิเบ็ดก้อนหอยยังหา
<laughs> อย่า
โอ้มักหอยเลยกู
มากล่องไปน้ำกูสามเลยเหรอ
สาม
สอง
กินน่องอีกอะบอกกี่ไป
มีมีมี
พายพายเรือเป็นอ่ะบอกเขาจะให้ไปเอาเรือพี่ไก่
มึงก็จับจับหัวเรียกไป
เดี๋ยว
ฟิว
ไปไอ้กล้อง ไอ้กล้องนั่งกลาง
โอ้ยเบ็ดเอาถือว่าพลาดข้างหลัง
บอกให้หาได้เดือนให้มัน
ให้มันหาแล้วมันไม่หาให้แม่เอง
บอกให้หาให้หน่อยก็ไม่ยอมหา
ไปขุดข้างหน้ามันไม่มีสักตัว
ไม่ได้แค่สองว่ะ
มันได้แค่สอง
ได้สาม
แกะนั่นนะ
<laughs> เดี๋ยวมี
เออให้กล้องเยอะไปหัวผมนั่งกลางแค่นี้มันก็ทวงสมดุลน้ำหนักแล้ว
ใช่ใช่ฟิวตัวใหญ่นั่งกลาง
ได้เข้าโรงเรียนมั้นี่
เออ
เอานั่นน่ะเหยื่อนั่นแหละพันเนาะ
โอ้พระกูเด่นยังสูงเกินไม่เนาะ
กลัวยาน
ปั้นกลมๆ
โคตรใจกอดอ่ะ
เฮ้ยมันมันกูลุกมาได้
คันได้เขาคันได้มันลุกง่าย
ตลก
เอาพี่กองแกตกเหยื่ออย่าปลอมบ่ ฮะ
ฮะ
แกตกเหยื่อปลอมบ่
กูไม่แทงกูไม่ไม่เลี้ยงหัก
เอาลงเอาเงี้ยไปพ่อวะน่ะ
ตลก
เงี้ยไปพ่อ
เฮ้ยมึงเอาเงี้ยมามึงจะบอกมันเอาไปแล้ว
มาแล้วอยู่ในถุงดู
เหยื่อปลอมด้วย
กูว่าจะไม่โป้มไป โอ้ไม่แทงกู
เฮ้ยพี่โจไปเอาไอ้กองไปเอาเรือคันนึงเหรอ
นี่ไหนอ่ะ
พี่แม่บอกแกไปหา
ไม่หน่อยแท้
มันมันมีเรือใหญ่อีกอันหนึ่งตรงเนี้ย เรือเขาเรือพายนี้แหละ
ปั้นสองคำก็เบิดแล้ว
เออเรือใหญ่เราไปเอาลำหนุนดีกว่าเราไปตกเหยื่อปลอมดีกว่า
เขาบอกใครพายเป็นไปเอามา
บอกปั้นเนียนๆ
เราก็เคยพายอยู่นะแต่เราพายไม่เก่ง
ได้หอยงาม คุณภาพ
เย็บปอมมาได้
ตกปลานิลน่ะดีแล้ว
ทำไม
น้ำไหลปลาไม่ค่อยกินอะไรเลยวะ
บ่ต้องบ่ต้องเดี๋ยวมันยันเนี่ย
ได้ได้อยู่อ่ะได้อยู่
ไหนอยู่
ไปเดี๋ยวมา
ไปไปเอา
เนี่ยเป็นอย่างมันจีนางบ่ได้นั่งได้สามคนหมุนตัวนี้
รู้มองไหนอ่ะ
เฮ้ยปลาปลาปลาจะเข้ามองแล้ว
นั่งนั่งได้อยู่สามคน
เฮ้ยปลาเข้ามองแล้ว
มึงต้องนั่งที่เบ่งเลี้ยงขาที่ห้ามติง
ใช่เหรอพ่อ
เออ
เลี้ยงออกไหมดิ
โอ้ไม่ได้
ไปกันสอง
ไม่พายอ่ะ
ไม่
โอ้กูจีพายเองมึงนั่งเลี้ยงมึงนั่งให้มันตรงในยูชื่อเอาจับเอา
<laughs> ตลกอะโจ
โอ้
ล่องเรือมาหามาดูดกัน
เหยื่อความพุ่ง
<laughs>
เฮ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ดโอ้โหปลาแม่งโอ้โหเฮ้ยเอาขายไปลงเลยเฮ้ย บิว ขายไปลงเลย
เออว่าขายลงยังเหมาะกว่าอีกแล้วเนี่ย น่ะลงไล่ไล่ไล่ตรงนั้นไปเลยไล่ให้เป็นแนวน่ะ
เฮ้ยเอามาเหรอวะ
มึงติงหาฟองกูยังไม่ไพ่พลาดมึงนั่งดีๆ
ฟิวมันกลัวฟิวมันกลัว
กูกูมาคนเดียวยังไงกูติง
ดูมันสั่น ถ้ามันสั่นปุ๊บเรือพอมันเก่งปุ๊บเรือมันก็จะโยกเยกโยกเยกอย่างงี้
ปล่อยเรื่อยๆดิไม่ตกหรอก
เออถ้าแบบเอ็นตามมันอะไรไปมันจะไม่เป็นไรแล้ว ถ้าเราเก่งมันจะยิ่งงกยิ่ง เอ้าโจจะไปไหนวะน่ะ
โจไม่เอาขายไปเหรอ
เออให้น้ำแห้งวะ
โจเอ็งต้องไปนี่เหรอเอ็งต้องไปนู่น
ก็ดูน้ำมันพาไปดิน้ำมันแรง
เฮ้ยที่หายติดคาเสา เฮ้ยติดคาเสาเลยเหรอ
ติดกลางท่อ
เดี๋ยว
<laughs> ตลกว่ะ
ว่ามันดันมาถอยมาเลยถอยมาถอยมา
โอ้ยติดเลยครับติดคาเสาเลยครับเรือพายนักพายเรือ
ไปเองเลยถือเบ็ด
มีฮางาน
อะไรนะ
โจ้พายเป็นหรือเปล่าวะน่ะ